ค่ะ พบกับดิฉันดร.โสภิต วณิชถนอมในรายการแหล่งเรียนรู้ครูคุณธรรม รายการดีมีสาระที่เป็นประโยชน์แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้สนใจโดยทั่วไป วันนี้ดิฉันจะนำเสนออุทาหรณ์สอนครูเรื่องระยะเวลาการฟ้องคดีเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้เงิน ข้าราชการครูได้รับให้ชดใช้เงินอันเนื่องมาจากการกระทำละเมิด จึงอุทธรณ์คำสั่งโดยรอผลการพิจารณาอุทธรณ์แล้วนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเมื่อล่วงพ้นระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนด ศาลย่อมไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา แม้ว่าผู้อุทธรณ์จะพิจารณาและแจ้งผลอุทธรณ์ล่าช้า อุทาหรณ์เรื่องนี้มีอยู่ว่า ข้าราชการครูสังกัดสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคำสั่งจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหรือสพม.นะคะ ให้ชดใช้เงินจากการกระทำละเมิดอันเนื่องมาจากการ จัดสร้างสนามฟุตซอล จึงอุทธรณ์คำสั่งต่อสพม.ตามมาตรา 14 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 สพม.ก็ส่งคำอุทธรณ์ไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.นะคะ ตามมาตรา 45 วรรค 1 สพฐ.ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์จึงรายงานต่อสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์ สพม.ก็แจ้งผู้อุทธรณ์เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2564 พร้อมแจ้งสิทธิฟ้องศาลปกครอง ผู้อุทธรณ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2564 ดังนี้ เมื่อสพม.รับอุทธรณ์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 ส่งคำอุทธรณ์ต่อสพฐ.สพฐ.ต้องพิจารณาภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 เมื่อสพฐ.ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์จึงรายงาน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการต้องพิจารณาคำอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับรายงานอุทธรณ์ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นไม่อาจพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน ต้องมีหนังสือแจ้งผู้อุทธรณ์ทราบก่อนครบกำหนด 30 วัน เพื่อเป็นการขยายระยะเวลาการพิจารณาอุทธรณ์ไปอีก 30 วัน รวมเป็น 60 วัน โดยต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 27 ตุลาคม 2563 หรือพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันนับแต่วันรายงาน นับแต่วันที่หน่วยงานได้รับคำอุทธรณ์ และผู้อุทธรณ์ต้องนำคดีมาฟ้องศาลปกครองภายใน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2563 หรือภายใน 180 วันนับแต่วันที่หน่วยงานได้รับคำอุทธรณ์ โดยไม่ต้องรอฟังผลอุทธรณ์ แม้ผู้อุทธรณ์ได้รับแจ้งอุทธรณ์ล่าช้าก็ตาม การฟ้องคดีในวันที่ 8 เมษายน 2563 ขออภัยค่ะ 2564 จึงเป็นการฟ้องคดีเมื่อเรื่องล่วงพ้น 90 วันตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 นี่คืออุทาหรณ์จากคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 371/2565 เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนครูว่า การฟ้องคดีปกครองเพื่อให้ศาลยกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้เงิน อันเนื่องมาจากการกระทำละเมิด ต้องฟ้องภายใน 180 วัน นับแต่วันที่ผู้ออกคำสั่งให้ชดใช้เงินได้รับคำอุทธรณ์โดยไม่ต้องรอผลการพิจารณาอุทธรณ์ มิเช่นนั้นก็อาจล่วงพ้นระยะเวลาการฟ้องคดีได้
สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ